สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปทำโยเกิร์ต butter cake กันดีกว่า ง่ายๆ แค่นี้เองไปเลย ไข่ขาว 3 ฟอง กรีกโยเกิร์ต 60 กรัม 2 ช้อนชาน้ำมะนาว 30 กรัมเนยละลาย 90 กรัมน้ำตาล 3 ฟองไข่แดง และ 80 กรัมแป้งเค้กค่ะ ลำดับต่อไปก็คือเราก็นำกรีกโยเกิร์ตมาผสมกับ น้ำมะนาว 2 ช้อนชา ตามด้วยเนยละลาย และเราก็ผสมผสานกันให้เข้ากันจนเนื้อเนียนตามนี้เลยจ้า พอเนื้อเนียนเข้ากันดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จัดการเอาน้ำตาลทรายละเอียดนะคะ ผสมกับตัวไข่ขาว 3 ฟอง แล้วเราก็ตีด้วย ความเร็วแรงสูงสุด ตีไปประมาณ 3 นาทีค่ะ เนื้อมันก็จะเนียนขึ้นมาแล้วตามนี้เลยจ้า พอเนื้อไข่ขาวเริ่มเนียนแบบใสกิ๊กกักแล้ว เราก็ทยอยใส่ไข่แดงไปทีละฟองนะคะ ตีเหมือนเดิมค่ะด้วยความเร็วสูงสุด แล้วตีจนมันขึ้นเนียนนะคะ เนียนจนครบ 3 ฟองนะ ตามนี้เลยค่ะ ใส่ไปค่ะ ไข่แดงใบสุดท้ายแล้ว แล้วเราก็ตีให้เนียนเหมือนเดิม ตามนี้ละจ้า หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆนำส่วนผสมเนี่ยแป้งเค้กนะคะ ผสมกับตัวส่วนของไข่ขาวไข่แดงที่ตีเนียนแล้วเนี่ย ค่อยๆผสมกันค่อยไปค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็ คนเบาๆตะล่อมตะล่อมคนไปเรื่อยจนส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันได้ดีตามนี้เลยจ้า สูตรนี้เราทำกินเองบ่อย ไม่ยากค่ะ ง่ายๆเลยจัดไป อันนี้กล้องมันอยู่ข้างหน้ามันก็เลยคนไม่ถนัด จริงๆค่อยๆคนแล้วก็ตะล่อมนะคะ ตะล่อมเนียนๆเพลินๆไปเดี๋ยวเราก็ได้กินเค้กอร่อยๆแล้วค่ะ พอส่วนผสมของเนื้อแป้งเริ่มเนียน เราก็นำตัว โยเกิร์ต เนยละลายแล้วก็ ตัว
Was een klein beetje aan te komen, maar
น้ำมะนาวเนี่ยค่ะที่มันเนียนแล้วอะเราก็ผสมเข้ากับตัวเนื้อแป้ง แล้วก็ค่อยๆคนเพลินๆอีกรอบหนึ่งจนเนื้อเนียนเข้ากันดี
Staan ze niet schakelen.
แล้วเราก็นำเข้าในแม่พิมพ์ แต่ว่าแม่พิมพ์น่ะเราจะทาด้วย
En moeten ze het open, moeten ze het dan openmaken?
เนย รอบๆนะคะกันที่ว่ามันจะติดกับตัวแม่พิมพ์ หลังจากเทใส่แม่พิมพ์เรียบร้อย เข้าเตาอบเลยนะคะ 170 องศาเซลเซียส ไฟบนล่างอบประมาณ 30-40 นาที หลังจากอบเสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้เขาเย็นสักพักหนึ่ง เอาเรามาหั่นกันเลย แล้วดูซิว่าเนื้อจะเป็นยังไง ข้างนอกจะออกกรอบๆนิดนึง ส่วนข้างในนั้นลุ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 ้น อร่อยแน่นอน ดู เนื้อข้างใน เดี๋ยวเราจะบีบให้ดูนะคะ เป็นยังไง นี่เนื้อสวยโปร่ง นุ่ม เด้งดึง นุ่มเด้งดึง เป็นไงคะ กรอบนอก นุ่มใน อร่อยมากอ่ะ ลองอีกชิ้นหนึ่งดูให้ดู เวลาเราตัดจะเป็นยังไง อย่างเนียนค่อยๆ โชว์หน่อยค่ะ โชว์เนื้อนุ่มๆให้ดูหน่อย ยังไง อร่อยนะจ๊ะ จะบอกให้ ถ้าเราจะตัดเค้กแล้วมาแบบนั้นจะธรรมดาไป เราก็มาเสียบไม้จิ้มฟัน เป็นไงคะ ดูดีน่ารักกระจุ่มกระจิ๋มสำหรับงานปาร์ตี้ได้เลย จะโรยหน้าด้วยวิปปิ้งครีมกับผลไม้สดก็อร่อยดีนักแล ขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ